สมมติว่าบอกว่าจะทุบตึก
ครับ
หมดเลยแล้วสร้าง
ครับ ตั้งใหม่
ใหม่
ครับ
จะเอาคนงานไปไว้ที่ไหนนะครับ
แถวนี้ไม่มีแน่นอนใช่ไหมก็ต้องอยู่ชานเมืองแน่ๆถูกไหม
ครับ โห
ครับบางทีเราอาจจะหาที่ใกล้เคียง มันมีอาคารร้างว่างเปล่าที่เขาไม่ได้ใช้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอจะไปเช่าได้ไหมเจรจาได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีในกรุงเทพต้องไปอยู่ชานเมืองหมดเลยแล้วก่อนจะทำของผมนะจะให้ เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยหน่วยหนึ่งมาประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้นะครับที่ตรงนี้นะครับบริษัทฤทธารับจ้างเข้ามานะครับอะไรที่มันจะกระทบกระเทือนขอให้บอกเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับบางที่อย่างสุขุมวิทจะทำ protection ยังไงก็ตามนะยังไงก็ต้องมีเสียงรบกวนบ้างเขาไม่ยอมอ่ะต้องไปเช่าโรงแรมให้เขาอยู่ต่างหากนะหลักการคือเวลาเราไปทำงานเนี่ย ไม่ให้มีปัญหาต้องอย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะเราถ้าคนอื่นเขาเดือดร้อนไปร้องเขตบ้างไปฟ้องกันนี่เราไม่เป็นอันทำงานแล้วถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหลักที่ คนทำธุรกิจสอนแต่ที่สถาบันที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน
ไม่มีครับ
เมื่อกี้เราคุยคากันเอาไว้ ในวันที่ คุณสุวัฒน์ก่อตั้งฤทธาขึ้นนะครับคุณสุวัฒน์เนี่ยเฉือนเอาชนะได้ลูกค้ามาจากคนอื่นได้เนี่ยส่วนใหญ่เพราะอะไร
ครับ เขาดู performance ไงครับสมมติสร้างโรงงาน2ชั้น3ชั้นอย่างนี้นะปกติขั้นตอนการทำงานวิศวะทั่วๆไปคุณก็ต่อเข็ม เทฐานรากตั้งเสาแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นผมทำเป็น precast นะครับถ้าแบบเขาไม่ได้ออกมาเป็น precast ผมก็ต้องอธิบายให้เจ้าของงานฟังว่าผมจะทำวิธีนะมันจะเร็วแล้วมันจะปลอดภัยแล้วคุณได้ประโยชน์ยังไงผมได้ประโยชน์ยังไงผมเป็นคนก่อสร้างโรงงานโรงงานต้องมี plan ถูกไหมครับจะต้องเอาเครื่องจักรมาเข้าตอนไหนเอาพนักงานมาเข้าตอนไหนอาจจะมีรับออเดอร์ล่วงหน้าไว้ถูกไหมครับไม่ใช่โรงงานเสร็จตั้งแล้วค่อยไปวิ่งหางานว่าเฮ้ยผมจะผลิตอะไรมันอาจจะ too late ถูกไหมครับแล้วถ้า contractor หรือผู้รับเหมาทำไม่เสร็จตามนั้นเนี่ย
มันก็มีผล delay ต่อยอดกันเป็นแบบ
ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับแต่เขาเสียหายแล้วหรือถ้าผมเร็วขึ้นได้สัก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์อย่างเงี้ยเขาได้ประโยชน์สูงกว่าถูกไหมครับ
ครับทำยังไงล่ะครับ
ทำอย่างนี้ขณะที่ตอกเสาเข็มเราหล่อเสามาจากโรงงานแหละพอเสาเข็มฐานรากเสร็จ
โรงงานของเราเองหรือของซัพพลายเออร์
ของเราเอง เอาเครนมาตั้ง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 เลยคาน precast มาวางเลย ล็อกเลยขณะที่ทำอันนี้อีกชั้นหนึ่งมาแล้วโครงหลังคามาแล้ว มุงหลังคาก่อน แล้วทำ top down ลงมาทีนี้สบายแล้วคนงานทำงานในร่มถูกไหมครับ
ทำไมถึงทำ top down ลงมาปกติเขาทำล่างขึ้นบนแต่อันนี้ทำไมทำล่างขึ้นไปบนแล้วใช้บนลงมาล่าง
เวลาทำงานเนี่ยคนงานทำงานตากแดดกับ คนงานทำงานในร่มคุณว่าประสิทธิภาพอะไรมันดีกว่ากัน
ทำงานในร่มครับ
ใช่ไหมครับทีนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรคนงานก็อยู่ข้างใน
ก็ยังทำได้
ก็ทำได้ถูกไหมคือบางอย่างเนี่ยนะครับ เรามีประสบการณ์ในการทำงานมา เราก็นำเสนอกับ owner ผู้ว่าจ้างซึ่งเป็นภาคเอกชน สามารถทำได้
ที่ผ่านมาในการทำงานของฤทธาเนี่ยครับคุณสุวัฒน์เคยมีโอกาสได้สร้าง คอนโดมิเนียม
ครับเยอะ
โรงแรม
ครับ
เยอะไหมครับมูลค่าเป็นหมื่นล้านได้ไหมครับ
เยอะเยอะ ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย200,000 กว่าล้าน
200,000 กว่าล้านแล้ว
ครับ
เคยก่อสร้างอสังหาให้กับหลายโครงการหลายประเภทด้วยกันทำไมไม่เคยคิดอยากจะทำเองครับในเมื่อเราก็รู้หมดว่ามันต้องก่อสร้างยังไงแบบเป็นยังไง เราคลุกคลีอยู่กับมันตั้ง30 กว่าปี
ที่ว่าคิดไม่อยากจะทำเพราะอะไรไหมผมอยากจะเป็น professional ทางด้าน ก่อสร้าง
มันมีอันนึงที่สำคัญมากเลยครับวิศวกรที่จบใหม่หลายคนอยากเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างหรือให้บริการเรื่องเกี่ยวกับ
งานวิศวกรรมด้านก่อสร้าง
การ งานวิศวกรรมด้านก่อสร้างเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่เขาขาดที่เงินทุนแต่ก็มีคนจำนวนเยอะไม่น้อยที่มีเงินทุน
ครับ
วัสดุก่อสร้างก็มีอย่างเช่นบริษัทที่เขาขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย
ครับ
เขามีเงินแน่ๆ
ครับ
เขามีวัสดุก่อสร้างแน่ๆวิศวกรเขาก็จ้างได้
ถูกกว่าเราอีกเพราะเราไปซื้อ ครับ
ทำไมเขาไม่สามารถเป็นผู้รับเหมาได้ครับ
มันมีเทคนิคเฉพาะตัวนะไอการมาเป็นผู้รับเหมาเนี่ยคือการประกอบธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ
โดยใช้งานวิศวกรรม มาเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจถูกไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นความรู้ทางด้านเทคนิคอย่างเดียวมันไม่พอคุณต้องมีความรู้อีกสองด้านอย่างน้อย ด้านกฎหมายและด้านการเงินสมมุติว่างานเล็กๆงานเล็กๆเทคนิคจะใหญ่ การเงินอยู่นี้กฎหมายจะอยู่ข้างล่างแต่พองานมันใหญ่ขึ้นมันจะกลับหัวกฎหมายต้องมาก่อน การเงินแล้ววิศวกรรมเนี่ยมาทีหลังเพราะอะไร คุณต้องรู้กติกาก่อนไม่ใช่จู่ๆก็ไปเปิดบริษัทไปทำได้เลย คุณยังไม่รู้เลยว่า ทำมาแล้วเนี่ยกำไรต่อปีเนี่ยคุณเสียภาษีเท่าไหร่คุณเจอภา